สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมชื่อเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำคลำเป้า วิเคราะห์ฟอร์มกันแบบจัดเต็มนะ3คู่ชูชื่อในทุกช่องทางการติดตามของเราก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring กับเจ๊ดำทุกวันนะ ฝากและแอดใหม่ของเราด้วย@ตูน33นั่นเองนะฝากไปด้วยนะ@ตูน33นะจ๊ะ เอาวันนี้ค่ำคืนวันพุธนะครับไปดูกันที่ฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติทั้งหมดเลย3คู่นะ ตี 1:30นะครับเบลเยียมดวลกับมอนเตเนโกรนะครับเบลเยียมชนะ2เสมอ3มอนเตเนโกรชนะ3แพ้2ฟอร์มต่างกันเล็กน้อยคู่นี้เคยเจอกัน1เกมเมื่อปี2012เสมอไป2-2นะตัวผู้เล่นนะครับเบลเยียมวันนี้วาลฟ้าเควินเดบรอยโลอิสโอเปนดาส่วนมอนเตเนโกรครับมีมาโกเวโชวิชมาโกยานโควิชแล้วก็สเตวานโยเวติชนะคู่นี้เบลเยียมมาครับชนะห่าง2ประตูประมาณ1จะเฮได้1ประตูไม่พอพังกันทั้งแถบเลยซึ่งจะทำดูแล้วเบลเยียมดีกว่าชัดเจนในช่วงหลังน่าจะเอาชนะมอนเตเนโกรได้ไม่ยากนะครับ2ประตูน่าจะไปถึงมองไปที่เจ้าถิ่นนะเบลเยียม ไปต่อกันที่ตี 2ตรงนะครับฝรั่งเศสดวลกับลักเซมเบิร์กนะครับฝรั่งเศสชนะ3เสมอ1แพ้1ลักเซมเบิร์กชนะ3แพ้2ฟอร์มไม่ต่างกันเยอะแต่ head to head คู่นี้เคยเจอกันทั้งหมด15นัดในประวัติศาสตร์ฝรั่งเศสชนะ14เสมอ1ไม่แพ้ลักเซมเบิร์กเลยนะตัวผู้เล่นครับฝรั่งเศสวันนี้นะครับอิบราฮิมาโกนาเต้เอ็งโกโลกองเต้แล้วก็กองหน้าอย่างมากุสตูรามส่วนลักเซมเบิร์กครับมีมักชัมชาโนนะครับคริสฟิลิปแล้วก็เกอร์เซนโรดิเกสนั่นเองนะคู่ที่ฝรั่งเศสบังคับชนะห่าง4ประตูมาหนึ่งจะเฮได้3ประตูยังไม่พอนะหูอื้อค่าหนึ่งซึ่งจะนำอยู่แล้ว4ลูก5ลูกฝรั่งเศสทำได้แน่นอนถ้าพวกเขาเล่นเต็มที่เน้นๆไปหน่อยอะไรแบบนี้ลักเซมเบิร์กไม่น่าสู้ไหวนะครับมองไปที่เจ้าถิ่นนะฝรั่งเศส ปิดท้ายที่ตี 2:30นะครับสเปนดวลกับอันดอร่านะสเปนชนะ3เสมอ1แพ้1อันดอร่าเสมอ1แพ้4ฟอร์มต่างกันชัดเจนคู่นี้เคยเจอเมื่อ20ปีที่แล้วสเปนถล่มอันดอร่าได้ 4-0 นะตัวผู้เล่นครับสเปนวันนี้อาเมริกลาป็อกโรดรีอัลบาโรโมราตาส่วนอันดอร่าครับมีมาร์คเรเบสมาร์กาเซียและกองหน้าอย่างอารอนซานเชสนะคู่นี้สเปนมาครับชนะห่าง4ประตูแฟนเฮ1แขน5ประตูเฮเต็มๆซึ่งจะทำดูแล้วสเปนก็ยังดูดีกว่าชัดเจนนั่นแหละแถมเล่นในบ้านด้วยวันนี้ 4-5 ลูกเนี่ยน่าจะอยู่ในกระเป๋าได้ไม่ยากนะครับยิงถึงค่อนข้างแน่นะมองเจ้าถิ่นนะสเปน สรุป3ทีมเจ้าของเป้าค่ำคืนพูดแบบนี้กระชับมิตรทีมชาติเตรียมศึกลุยยูโร 2024 นะครับเบลเยียมฝรั่งเศสและสเปนฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ติดตามมาได้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาคลำเป้ากันใหม่นี้ไปแล้วสวัสดีครับ